มีตารางจันทร์ถึงศุกร์เลยว่าจันทร์กินอะไร อังคารกินอะไร แล้วก็เสริมสลัดทางโรงเรียนเข้ามาอีกสองวัน
พ่อครับแม่ครับทำไมอยากให้ลูกตัวใหญ่ ให้โตไวๆกินมากมายมากเท่าไรก็ยิ่งดี ผมมีแต่ตัวที่เติบโต แต่เรี่ยวแรงไม่มี ครูเคยบอกวิธีกินอาหารให้เข้าใจ คุณครูท่านสอนให้กินอาหารในปริมาณที่พอเหมาะ คือผักครึ่งหนึ่งอย่างอื่นครึ่งหนึ่งต้องกินทุกวันด้วยความเข้าใจ เปรี้ยวและหวานมันและเค็ม
สิ่งที่คาดหวังก็คือนำความรู้ที่ได้จากการอบรมครั้งนี้นะครับไปต่อยอดพัฒนาของโรงเรียนครับเกี่ยวกับอย่าปล่อยให้เด็กอ้วนนะครับแล้วก็จะไปพัฒนาเด็กโรงเรียนของเราครับผมอย่างแรกเลยที่โรงเรียนนะครับจะมี เกี่ยวกับกิจกรรมเกี่ยวกับสลัดนะครับเราจะมีผักสลัดผลไม้ให้เด็กทานทุกๆวันพุธกับวันพฤหัสอะไรอย่างเงี้ยครับผมที่โรงเรียนแล้วก็มีโภชนาการทางด้านอาหารกลางวันที่เขาจัดขึ้นมาแล้วก็มีผักเน้นให้เด็กกินผักซะส่วนมาก มีตารางจันทร์ถึงศุกร์เลยว่าจันทร์กินอะไร อังคารกินอะไร แล้วก็เสริมสลัดทางโรงเรียนเข้ามาอีกสองวัน จากที่ฟังมาวิทยากรพูดมาในธีมต่างๆที่เขาให้ create theme ขึ้นมา ที่โรงเรียนเราก็อาจจะมีจุดเด่นเกี่ยวกับกีฬาเช่นมวยอย่างเงี้ยครับ เป็นการแบบว่าผสมผสานการชกมวยกับการเต้น หรือว่า boxing dance นะครับ ก็คือจะเป็นการออกกำลังกายด้วย แล้วก็อาจจะคิดเป็นอาจจะเอาธีมนี้มาประกอบอกับโครงการอย่าปล่อยให้เด็กอ้วน ซึ่งแล้วก็อาจจะคาดว่ามันจะประสบความสำเร็จกับเด็กเราได้ครับผม